ด้วยความห่วงใยในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงคมนาคมเตรียมพร้อมในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนา นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจึงได้มีการจัดเตรียมแผนรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนโดยมีประเด็นเน้นย้ำเป็นพิเศษในการป้องกันอุบัติเหตุในการเดินทางช่วงเทศกาลดังนี้ ปิดจุดกลับรถจุดเสี่ยงอุบัติเหตุป้องกันอุบัติเหตุจากรถข้ามเกาะกลางมีป้ายเตือนพื้นที่ก่อสร้างทางโค้งทางแยกอันตรายเฝ้าระวังจุดตัดรถไฟกับถนนคืนพื้นผิวบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอย่างปลอดภัย ในช่วงปีใหม่นี้คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าออกกรุงเทพมหานครด้วยรถยนต์ แปด ล้านคันและระบบขนส่งสาธารณะ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเที่ยวเพื่อให้ประชาชนเดินทางถึงที่หมายโดยสะดวกและปลอดภัยกระทรวงคมนาคมได้อำนวยความสะดวกในการบริการขนส่งสาธารณะและโครงข่ายคมนาคมอย่างบูรณาการโดยยึดหลักเดินทางสะดวกปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ให้หน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคมเตรียมความพร้อมกำกับดูแลการให้บริการมาตรฐานความปลอดภัยและแจ้งข้อมูลข่าวสารประชาชนล่วงหน้า โดยกระทรวงคมนาคมตั้งเป้าหมายการดำเนินงานในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ดังนี้ หนึ่ง จัดบริการขนส่งสาธารณะประกอบด้วยรถโดยสารสาธารณะรถไฟเรือโดยสารและเครื่องบินอย่างเพียงพอไม่ให้เกิดประชาชนตกค้าง สอง จำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดบนถนนในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคม
ต้องลดลงไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ย สาม ปีที่ผ่านมา หรือไม่เกิน สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง
สาม จำนวนรถโดยสารสาธารณะที่เกิดอุบัติเหตุ
ต้องลดลงไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ย สาม ปีที่ผ่านมา หรือไม่เกิน สิบเจ็ด ครั้ง
สี่ ผู้ประจำรถโดยสารสาธารณะทุกรายไม่เสพสิ่งเสพติดและระดับแอลกอฮอล์ในลมหายใจเป็นศูนย์มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ห้า ขนส่งสาธารณะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุไม่มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ ยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางพิเศษ ห้า เส้นทางและบนมอเตอร์เวย์ สอง เส้นทาง เปิดให้ใช้มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก สายบางปะอินนครราชสีมาเฉพาะช่วงปากช่องสีคิ้วเป็นการชั่วคราวพร้อมขอความร่วมมือผู้ประกอบการขนส่งหลีกเลี่ยงการขนส่งสินค้าในช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อบรรเทาการจราจรและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุโดยมีมาตรการลดปัจจัยเสี่ยงตามประเภทยานพาหนะต่างๆเช่นรถยนต์ส่วนบุคคลรถกระบะรถตู้ส่วนบุคคลรถบรรทุกรถลากจูงรถพ่วงและรถจักรยานยนต์ บริหารจัดการพื้นที่ชานชาลาจอดรถโดยสาร พร้อมจัดจุดบริการประชาชน เช่น จุดพักรถของหน่วยงานบนทางพิเศษและมอเตอร์เวย์ จุดตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะและผู้ขับรถ จุดบริการทางน้ำและห้องน้ำบริเวณท่าเรือโดยสาร จุดจอดรถยนต์ฟรี สนามบินสุวรรณภูมิ พร้อมให้ทุกหน่วยงาน เข้มงวด รักษามาตรฐานความปลอดภัย สำหรับผู้ปฏิบัติงาน ผู้ประกอบการ และผู้ใช้บริการขนส่งสาธารณะ โดยที่ยังคงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น กระทรวงคมนาคม พร้อมเดินหน้าดูแลประชาชน เพื่อความสุขและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี